เอาละฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะอยู่ใน mod <laughs> อยู่ใน mod วันพีชนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าผลปีศาจของพี่หายไปไหนนะครับบอกเลยพี่ตาย <laughs> พี่พี่เป็นกูดูไอ้เนี่ยคือแบบเราก็เปิดอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูอิชิตันเว้ยอืมใช่แล้วพี่ก็ไปดูแบบเออไอ้นั่นอะไอ้มอบรางวัลอิชิตันอะคอนโดอะไอ้กูกลับมากูตาย <laughs> กูอึ้งเลยพี่นี่อึ้งกิมกี่นะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาลงเหมืองกันเว้ยเพราะว่า เพราะอะไรนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเหมืองของเออเรายังไม่มีเราต้องการทองในการลงเหมืองมากนะ เราก็จะไปลงเหมืองกันแต่ว่าเราไม่อยากลงอ่ะเอาเชี่ยกูจะคาบมันทำไมเนี่ย เราจะไปหาเรือกัน นะหาเรือแล้วเราจะกลับมาที่นี้ที่เดิมแต่ตอนนี้เราต้องนอนกันครับเพราะว่า เออ มันค่อนข้างจะฝนตกนะครับถ้าเสียงมันจะมีแบบเสียงแบบ ตืดอย่างเงี้ยแบบเสียงตืดแบบเบาๆอ่ะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ หูฟังเป็นไรไม่รู้เสียงก็เบาเหมือนหูฟังจะพังอ่ะแล้วก็ไมค์ <laughs> ไมค์ก็จะพังเหมือนกันอ่ะไอ้เชี่ยแม่ง ไมค์ผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท แล้วก็ <laughs> หูฟังเนี่ยซื้อมาเท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เออราคาอยู่บ้านนี้ก็กูก็ไม่ได้รวยอะไรคือแบบ you know เข้าใจไหมคือมันมันมันไม่ได้ดีอ่ะเออนั่นแหละคือไม่มันไม่ได้ดีเลยนะครับก็เดี๋ยว อาจจะ ฟังกันอย่างนี้ไปก่อนละกันเออคือแบบไม่มันกากให้ทำไงได้วะ ไปเดี๋ยวเราออกออกเรือไปหาเอ่อ หาอะไรดีอะ หาเอ่อหาเอ่อหาเรือเรือลำอื่นครับ ไปมุ่งหน้าหาเรือพวกโจรสลัดหรือรัฐบาลโลก เราจะขึ้นปล้นพวกมันซะเผื่อมันเจอผลไม้ปีศาจที่ดีๆอยากได้ผลของเอสมาก ทำไมถึงอยากได้ผลของเอสครับพี่เวฟ อ๋อผลของเอสมันพังเรือได้ทั้งลำเลยนะน้อง ทำไมถึงคิดว่ามันพังได้ทั้งลำไอ้เหี้ยไฟมันเผาไง อืมนะผลเอสแต่เรายิงปั้งทีเดียวก็เดินหนีเลย เออพี่ว่ามันเฟี้ยวก็ เฟี้ยวมาก ก็เลยชอบ แต่ว่าถ้าเราไปไกลนี่จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ฉันดูแลตัวเองอย่างดีไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้เราไม่เจอเรือสักลำ เรือสักลำฉันต้องการเจอเรือโจรสลัดสักลำหรือรัฐบาลโลกก็ได้เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเป็นเรือแต่ไม่ไม่ใช่เรือใหญ่ครับเป็นเรือแบบออนดอยอ่ะ เออไม่ใช่เรือเรือดีเท่าไหร่ นะแต่ก็ไปไปกันเถอะ จะสโลว์ทำไมเนี่ยฮะไปรีบไป โอ้สวัสดีฮะเออพวกท่านคือเออ เออคือเออพวกท่านคือ เออ กองฐานเรือใช่ไหม ฐานเรือฐานเรือฐานเรือ ท่านแค่ตอนนี้เราโดนโจมตีโดยโจรสลัดเวฟเขากำลังเผาเรือเรา <laughs> นะเขาใช้แผนเดิมกับเรือลำก่อนๆของพวกเราครับท่านไอ้เหี้ยตอนนี้เขาแหลก ต้องขุดขุดขุดเย่เย่เฮ้ยเชี่ยอย่าอะไรอะไร อะไรแล้วโอ้ยเชี่ยอือหือ ไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้นี่วะเฮ้ยเฮ้ยโคบี้โคบี้นี่วะไอ้สัตว์โคบี้เฮ้ยเรือนี้ต้องมีดีแน่เลยเพราะมีโคบี้มาด้วยโอ้ยโคบี้โคบี้ยายา โคบี้ยาโคบี้โคบี้โคบี้ยานะโคบี้โคบี้เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอโคบี้กูเป็นเด็กของ เอ่อลูฟี่นะโคบี้ไอ้ชาอาชา เรียบร้อยครับก็ได้อะไรมาไม่รู้กระสุนปืน นะครับแล้วก็ไปเอาเรือกลับไปที่เดิม ขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอ้ยขึ้นอ่ะไป มุ่งหน้าเออ อืมอืม โอเคไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปต่อครับเรือลำแรก ไอ้เหี้ยกลายเป็นไฟซะงั้นโอ้โห ไฟที่สวยงามลุกไหม้นี่ไงเจอเรือลำที่สองแล้ว โอ้สามด้วย โอ้เจอสองกับสามครับสี่เลยโอ้โห มันมากกากเสียเหลือเกิน เฮ้ยเจออะไรวะสีแดงในป่านั่นน่ะน่าจะเป็นต้นไม้เอ่อ เอ้ยนั่นไงไอ้ต้นเอ่อต้นเห็ดครับเราไปเราเผาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเราเผาไว้ครับเผาไว้ เผาไว้ <laughs> เผาไว้ทุกลำเลย ชึบชึบ โอเคเผาไว้สักสองอันก็น่าจะลามโอ้โหโอ้โหเชี่ยเรือแตก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเรือค่อยแตก เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งมานะ พวกทหารเรือ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทหารเรือ ใครวะเนี่ยอันนี้คือเรือของใครวะ โอ้โคบี้อีกแล้วโคบี้อีกแล้วเหรอ เออเออเราจะไปไงวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยมันบังอ่ะ เราต้องทุบอันนี้ทิ้งก่อนทุบดิเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อะไรแล้วพวกมึงต้องตายเฮ้อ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 ตอนนี้ เราได้โจมตีเอ่อเรือของรัฐบาลโลกเรียบร้อยแล้วมันมีหีบกากๆเลยอ่ะ มันไม่มีอ่าเช่น เราอุตส่าห์ได้กล่องทองครับมีกล่องทองกล่องนึงมันไม่มีแบบ เอ่อกุญแจให้สักดอกเลยเหรอ อยากได้กุญแจทองสักดอกครับ มีป่าวะ เอ้ยโคบี้พวกมึงเยอะจังเลย โคบี้ออกไปไอสัตว์โคบี้โคบี้ ทำไมโคบี้ไม่ใช้ฮาคิฆ่าเราวะ โคบี้มึงอ่อนดอย ขุดขุดขุดเชฟโอ้โหไม่มีของดีเลยวะ ห่วยแตกมาก ไปไปดูลำสุดท้ายครับ ลำสุดท้ายว่าไง ลำสุดท้าย โอ้ โอ้ no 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 ตบตบตบพวกมัน ตบตบมันก็แค่โคบี้อย่าไปกลัวมัน โอ้ยตกใจ นึกว่าไม่จะเดินมาฆ่าเราไอ้บ้าเฮ้ยนี่ตบตบ ตบตบเลย ไป ครับโตครับแล้วก็ อ่าเรือเรือเรือ ไปเดินทางต่อครับ ปึ๊บไป ไม่รู้ว่ามันจะเจอเรือของรัฐบาลโลกหรือเปล่า เพราะว่าเราเล่นวันพีซนี่เราต้องเดินทางไปเรื่อยๆครับ เออ เดินทางหาทะเลไปเรื่อยๆ อืม เราต้องเดินทางไปเรื่อยๆ เราจะหาผลปีศาจของ เออ เอสมากินให้ได้ นะ ไม่งั้นก็ของ เออ ไอตัวอะไรอะไอตัวของ ไอตัวแสงอะพลเอกอะพลเอกที่มันเป็นแสงอะชื่ออะไรวะ เออคูซัน ไม่ไม่ใช่ดิคูซันมันน้ำแข็งนี่หว่า ชื่อ เออคิซารุ คิซารุนะฮะ เราจะกินผลปีศาจของคิซารุกันเลยทีเดียวเชียว แต่ว่ามันน่าจะหายากอยู่นะ แต่ตอนนี้เราต้องแบบ ไปหาผลไม้ปีศาจตามเรือก่อน โอ้โห แม่งทำเลดีว่ะ ฮะ โอเค โอ้โหยัดแค่เจอเรือกี่ลำ ไม่ ไม่ใช่ลำ ลำเดิมแล้วนะ ใช่ลำเดิมปะวะ เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ หรือว่าใช่ ไม่ใช่หรือว่าใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ใช่ครับ อ๋อ ลำเดิม ลำเดิม โอ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าเจอลำใหม่ โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยวเราจอดเอา จอดเอาหมูก่อน จอดเอาหมูก่อน เดี๋ยวเราต้องไปหาลงเหมืองเว้ย จากได้ทองสามอัน เราจะมาเปิดกล่องทอง ดูว่ามันจะได้แบบของดีๆอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้พวก เอ่อ กล่อง กล่องทองเนี่ยมัน จะพูดยังไงดีอะ กล่อง กล่องทองมันน่าจะมีแบบพวก ผลไม้ปีศาจของพวกสาย เอ่อ โลเกียอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราต้องไปหาทองกัน ไปหาทองกันดีกว่า ต้องหาเหมืองกัน ถ้าเราขุดลงไปตรงๆมันจะเจอป่าวะ ลองไหม ลองขุดลงไปตรงๆ เผื่อเจอสัก สามอันอะไรอย่างงี้ เอามาเปิดกล่องนี้เลย กล่อง กล่องทอง ไอ้เชี่ยกูไม่เอาอะไรละ แอะ ไป ไปเอาคราฟของกันแล้วกัน อันนี้รูน้ำครับ อย่าไปสนใจ แล้วก็ ไป เดี๋ยวเราขุดตรงนี้แหละ ลงไปข้างล่าง อันนี้เราทิ้งไป ก็ เอ่อ คราฟเลย ชึบ ไป ขุด ไอ้จุกจุกโจโจโจ รัฐบาลโลกอ่อนดอยเนี่ยนะ ทำอะไรกูได้ ไป ขุดลงไปครับ เราจะใช้ เอ่อ ทฤษฎีขุดลงไป เอ่อ ประมาณ y สิบห้าแล้วกัน ไม่ไม่เหล็กเราเยอะแล้วว่ะ ไม่ต้องการเหล็กแล้ว เราจะไปที่ประมาณ y สิบห้า อืม แล้วเราก็ค่อยจะขุดหาพวก ทอง ตอนนี้เราไม้มาเยอะด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ้ย นี่หินไคโล หินไคโล เก็บไป หินไคโล เอาไว้ เอาไว้ เวลาเจอไอ้พวกผลมี มีพลังปีศาจ เอ่อ ตอนนี้ เฮ้ย ตรงนี้มันน่าจะมีทองนะ ถ้ามันมีเลสโตนแล้วอะ ว้าว มีทองไหมเนี่ย ต้องการสามอัน ไอ้เชี่ยมึงไม่มีเลยเหรอ ขุดขุดเอาเข้าด้านข้างหน่อยเอา redstone redstone ได้ใช้เลยไหมวะ เอาเก็บไว้หน่อยแล้วกัน ทองทองทองจ๋าทอง ทองทอง ทองไม่มีอ่าเจริญละ lapis อ่ะ หินแคโล อ่ะ มาเดี๋ยวกูครับ มีไอ้นี่ไหมเนี่ย มีถ่านมีถ่าน ขุดถ่านไปด้วยครับเราต้องการถ่านที่จะเอาไปแบบทำไฟเดี๋ยวผู้ชมแม่งมองไม่เห็นกัน ขุดถ่านมาด้วยแล้วก็คราฟเลย แล้วก็แปลงกลายเป็นทอสแล้วก็อ่ะมาไปอุ้ยเชี่ย มาแอบแอบไปแล้วกัน ดูฝั่งนี้สิ จะมีอะไรไหมเผื่อมันมีทองแล้วมันซ่อนอยู่ ต้องหายได้ครับทอง ต้องการแค่สามอันเท่านั้นข้องใจเสียเหลือเกินว่ากล่องนี้มีอะไร ทองจ๋า มีปะวะ ไม่น่าจะมีทองนะครับ ไปะเดี๋ยวเราไปเอ่อ ฝั่งนู้นกัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปไงวะเนี่ย เออ ไป ทีเนี้ย ชืบมีทองปะวะ ไม่น่าจะมีนะ คุยไอ้คุยสัตว์แม่งไม่มี เฮ้ยนี่ไงโอ้โหยัดเข้เจอแล้วหนึ่ง สอง น่าจะกี่อันวะห้าอัน ขอหกเถอะไอ้เหี้ยไม่มีอืมโจรสลัดมึงตามกูมาถึงนี่เลยเลย เฮ้ยอันนี้คือเหมืองอะไรเนี่ย เอิ่ม ดาบโจรสลัดเว้ยมึงไม่รู้จักหรอกไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราจะหาไอ้เหี้ยโอ้กระตุกไอ้เหี้ยเอ้ย อ่าเดี๋ยวเราเอ้ยมันมี ขอมีอีกได้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ได้วะ แล้วก็เอ่อชอฟัน creeper ครับโอ้ยเจอเพชรว่ะ เย้เราเจอเพชรด้วยเนี่ยครับอ๋อเป็นไงเป็นไงเพชรอย่างเฟี้ยว อ๋อหนึ่ง สองสาม สี่ ห้ากี่เม็ดเนี่ยห้าเม็ด ไปนี่นั่นไงเจอทองอีกแล้ว ทองรัวๆเลย ทองรัวๆเลย เกียนวะเนี่ย เจ็ดอันแล้ว ก็มันจะใช้ทองในการคราฟเออ อะไรวะกุญแจใช้เกียนวะดูก่อน กุญแจเหรอ กุญแจเดี๋ยวเดี๋ยว สามอันอุ้ยเชี่ยตัวเหี้ยอะไรยิงกู อุ้ยเชี่ยถอยถอยเออเออเออหามงเอ้ย ไปเอาไป เออจะอืมหลบได้ไม่ตกไอ้ไฟ ด้านนี้ดิไปได้ไหม ก็ด้านด้านที่เรามาใช่ป่ะ ปึ๊บเรียบร้อยปักทอส มีมีทองไหมจ๊ะ มีทองไหมจ๊ะ มีทองหรือเปล่า ทองอ่ะทองทองเจอแล้วครับด้านบน แล้วก็ตบมันตายซะ แล้วก็เออขุดขุด ขุดขุด อ่ะ ทองดีว่ะหาทองง่ายดี part นี้ ชวบ น่าเกลียดวะสิบสองอันละ มีไหมไม่น่าจะมีแล้วปะ กลับบ้านดีกว่าตอนนี้ อยากรู้ว่ามันได้มันจะน่าจะได้อะไรอ่ะไอ้กล่องทองกล่องทองนี่น่าส่วนมากเขาบอกว่าน่าจะเป็นสายโลเกียกันนะแต่ไม่รู้จะได้ ได้อะไร ไปเดี๋ยวข้ามไป ชืบ
แล้วผลยางยืด
เออได้ผลยังยืดอ่ะไอ้สัตว์ เห็นปะ
โอ้โหโน
อีกอย่างอีกอย่างอีกอย่างของมึงใช้ ไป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 
โอ้
เอิมเอ้ยใช่ตรงนี้ป่าวะไม่ใช่ดิ ไม่ได้มาตรงนี้มาตรงนู้นสวง เอออยู่ไหนนี่ไงทางที่เราลงมานะ เอ่อต้องการ เอา แล้วหินที่เราขุดลงมาไปไหนหมดวะ เอ้า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหินที่กูขุดลงมาไปไหนหมดเนี่ย เอ้า โอ้ยแล้วขึ้นไงเนี่ย ไอ้เชี่ยเอ้ยกูอย่าบอกนะกูทิ้งเนี่ยไม่ได้เอาทิ้งดิ เฮ้ยได้เอาทิ้งมาวะ เอ้ากูต้องขุดขึ้นไปใหม่ใช่ไหมเนี่ยว้ายไอ้เชี่ยแม่งสูงสัตว์ หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะค่อยๆขุดไปอย่างงี้ก็ได้อ่ะ เจริญนะครับบอกเลยเจริญ อ่ะค่อยๆขุดขึ้นไปก็ได้เป็นทางเดินลงมาด้วย เอออ่ะ โอ้ยเชี่ยกู เอานึกว่าตัวเองมีอยู่เยอะ อะไรเนี่ย สิบเก้าบล็อกน่าจะขึ้นไปน่าเป็นถึงไปถึงถึงถึงน่าจะถึง ขึ้นรัวๆครับคงไม่มีตัวเหี้ยอะไรรอกูข้างบนใช่ไหม ต่ออะต่ออะต่ออะต่อเย่มาถึงแล้ว เอาถ่านแล้วก็อันนี้ลงไป
พอจะทานมีสองอัน
พอดิ อ่ะอันนี้เอาทิ้งไปแล้วก็ diamond เนี่ยโอ้โหเฟี้ยว diamond นี่ คาบหมวก เพ <laughs> ชรมันเอาใช้ทำอะไรได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเออ
ดาบดิ
ดาบดาบนี่ไอ้นี่โอ้ไม่ไม่เฟี้ยวว่ะ
เฮ้ยเท่เว้ย
เออเดี๋ยวเราจะ craft เอ่อ
ดาบ
อันนี้ดาบของใครวะดาบ damage สิบมันไม่ต่างกันเว้ยกระบองสโมกเกอร์แม่งยัง damage เยอะกว่า
ระวังโมเกอร์เป็น damage เลย
ฮะ อันนี้ดาบอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวไปดูที่มันมีดาบอื่นไหม
ขับพ้องเลย ขับพ้องสโมเกอร์
แป๊บนึง โอเคนะมันน่าจะไม่มีแล้วแหละเดี๋ยวเราจะ craft เป็นดาบเออไอ้นี่แล้วกันนี่ไม่ไม่ดาบนี้กากว่ะ <laughs> กันไกโมเลียไหม ไอ้เหี้ยไม่เอาเอาเป็นเอ่อ เอ่ออะไรวะ
พ้องเอาพ้องเอาพ้อง
เอานี่ไหม นี่ damage สิบสี่สัตว์ อันนี้แหละใช้เขา
ดาบทหารเรือเลย
มาฐานมาฐาน ป๊าบใส่น้ำไอ้ไม่ใช่ดิแล้วก็เราไม่มีบล็อกทองว่ะไอ้เชี่ยแม่งเสียดาย ไปเอาทิ้ง แล้วก็ เออ อืมเอานี้ก็ได้มา ทองมันนึง เสียดายทองจังวะ ปึ๊บปึ๊บ damage เท่าไหร่วะสิบมันน้อยอ่ะ
เอาพ้องสโมเกอร์ดิ
เออเนาะ อ่ะเอางี้แหละ งอเป็นไงเฟี้ยว เอ่อเดี๋ยวต้องการโอเคมาเราได้แล้วจะได้อะไรวะ ขอให้ได้ของดีๆนะ เฮ้ยกูลุ้นนะเนี่ยอืมแต่แดนเฮ้ยเฮ้ยผลของผู้ใด
คน นกฟินิกซ์อมตะบอกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ป่า
ผลนี่ของน้ำแข็งยึดเคโอ้โห
เอ้ยผลน้ำแข็ง
ใส่ใส่ยังใส่โลเกียเย่โอเคเกียกินกินกูกินเลย
กินนะกินไหม
อ๋อ ซอมบี้ตีเข้าไหม ซอมบี้ เอาอะไรแล้ว
มึงไปเดียวกับทหารเรือแบบ
จอฟันทิ้งโอ้ยเดี๋ยวเราต้องเรียนรู้การใช้ skill เออแล้ว skill ใช้ไงวะ กูใช้ไม่เป็น <laughs> skill มันใช้ไงวะ เนี่ยมันใช้ skill ไม่เป็นเนี่ย เฮ้ย skill มันใช้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันใช้ skill ไงวะ ใช้ไม่เป็นอ่ะ
มึงไปเปิดเบิดทุกกล้องไป
เออ มันคืออย่างนี้เดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ขายทีมก้อนไปกินอันอื่น
ใครทีม เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันใช้ไงวะ
เอ้ยมึงอย่าลงน้ำ
ไอยอันนี้คือ
สวิช
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยมึงให้มันตีดูตีมึง
เฮ้ย ไอ้มันตีไม่เข้าด้วยอ่ะเอ้ยอะไรอะไรอะไร
เอ้ยมึงอย่าตกน้ำเลยมึง
อะไร
หาไม่มึง
อะไรมันใช้ยังไงวะ skill เนี่ย มันใช้ไงวะ กด shift คลิกขวาไม่ได้ ไม่ได้ด้วยเนี่ย
มึงไม่รู้มึงไม่
ใส่
อ่านไม่ดิ
อ่ะ
อื
ไอ้เหี้ย
ม
ขนาดเพื่อนกูนั่งดูแม่งยังงงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันใช้ไงวะผมวิสาทเวอร์ชันเนี้ย
อันนี้ล่ะบวกไง
บลูเอ๊ะเอ๊ะยิงเข้าไหม
บ่ได้บ่ได้
อ้าวไอ้สัตว์กูใส่ลูกเกียร์กู ไหนไหนไหนมีมีนี่อ่า
เปิดให้เบิดทุกกล้องเลยไปเปิดให้เบิดเลย
หมดหมดหมดชึบชึบ อ่ากูคราฟกันเลยชึบ อันนี้เก็บไว้ มาเรามีเหลือกล่องเงินใช่ไหม เปิดกล่องเงินได้ผลดีเลยวันเนี้ย
เออมึงกูอ่านเองเพื่อน
เออ เปิดปุ๊บอ้าวได้อีกแล้วหนึ่งอัน เงินอีกชึบได้ผลอะไรไม่รู้
Fuck อะ
อันนี้สายโซออนมะ
ผลโทริโทริ
อันนี้ถมผลยัง โทริโทริ
โดกุโดกุ
โดกุโดกุผลหาอะไรวะ
เฮ้ยมึงไปพิมพ์ใน Google เอ้ย
อันนี้คืออะไรวะ
skill นกไง skill นก
อ๋อมันบอกว่าคือ
กูดาวห้าร้อย
คูดาวห้าร้อยอันนี้
damage สามห้า
เอ้า ต้องกด shift แล้วคลิกขวาเหรอ เพราะถ้าเราถือเฉยๆมันเราต้องกด shift ด้วยครับ กด shift อะแล้วคลิกขวา กูไม่เห็นใช้ได้เลย เดี๋ยว เอ่ออ๋อ เนี่ยเวลาเรากดชิปมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย เออแต่ว่ามันก็
คลิกไส้หรือเท่า
คลิกใส่บ่ได้เว้ย มันใส่ยังไงวะเนี่ย โอ้มันใส่ยังไงวะ
มึงบ่ต้องเฮ็ดหยังเขาตีมึงบ่ตายดอก
เอ้ย
นั่งลงน้ำทะเลไป
<laughs> อ่ะเรื่องไต
บอกต่อบอกตอน
เฮ้ยเดี๋ยวมันทำไงวะไอ้เหี้ยกูงงเดี๋ยว มันทำไงอ่ะ กดชิปแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ดีเนี่ยกดชิปแล้วมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ย กดอะไรวะ กดเลยว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวพาที่แค่นี้ก่อนละกันนะฮะก็ตอนนี้เราได้ผลวิสามาเยอะมากใครรู้ว่ามันใช้ไงก็บอกหน่อยนะกดชิปแล้วคลิกขวามันก็ไม่ได้เนี่ยเล็งใส่ตัวไหนแล้วก็ไม่ได้เนี่ย มันใช้ไงเนี่ย เนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะว่ามันใช้ได้ครับแต่มัน ถ้ามันใช้ยังไงวะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะโอเคป่ะเจอปืนครับผมไอ้เชี่ยมันใช้ไงวะเนี่ยไอ้ใช้ยากว่ะ